สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวกวักมรกตที่เราจะขายในวันนี้นะ วันนี้มาเริ่มต้นที่กระถางนี้ก่อนค่ะ สำหรับใครที่อยากได้ฟอร์มกอนะคะ ว่ามีฟอร์มไหน มีต้นไหนบ้างที่ที่เราจะขาย ในวันนี้นะคะ ขายวันศุกร์เพื่อที่จะเตรียมส่งให้กับเพื่อนในวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะคะทุกคน มีเวลาแบบเต็มที่แบบพร้อมที่จะแพ็คต้นไม้ในวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วก็ต้นอื่นๆนะคะ ที่เพื่อนสั่งซื้อเราจะส่งให้เสาร์อาทิตย์นะ ต้นนี้นะคะ ต้นที่หนึ่งเป็นกอฟอร์มกอนะคะ ใครสนใจเราขายในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท นี่คือต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่หนึ่ง หนึ่งพันสามร้อย ห้าสิบ บาท รวมส่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูโคนต้น และต้นนี้ต้นที่สองค่ะ ต้นที่สองจะสูงกว่านะ ต้นที่สองสูงกว่า ต้นนี้นะคะ ถ้าเพื่อนสนใจเราขายให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมส่ง และต้นนี้ต้นที่สามค่ะทุกคน ช่วงนี้ฝนตกเราก็เลยต้องรีบขายต้นไม้ออกนะ เพราะว่า เราวางต้นไม้ไว้นอกบ้านนะทุกคน ที่บ้านเราไม่มี อ่า ไม่มีที่หลบต้นไม้นะ เราก็จะวางไว้ด้านนอกบ้านแบบนี้แหละ ดังนั้นช่วงนี้เราก็จะพยายามขายออกขายออกนะ เพราะว่าฝนตกแทบทุกวันเลยค่ะ ฝนเพิ่งหยุดวันนี้นะทุกคน ช่วงเย็นๆก็จะกลับไปดูนกว่านกเข้าบ้านหรือยัง กระถางนี้นะ ถ้าเพื่อนสนใจ หนึ่งสองเก้าเก้า รวมส่งนะคะ หนึ่งสองเก้าเก้า รวมส่งดูหลังใบนะคะ อันนี้เป็นกระถางที่สาม และกระถางที่สี่ กระถางที่สี่ กระถางนี้นะคะ หนึ่งสองเก้าเก้า รวมส่งค่ะ หนึ่งสองเก้าเก้า รวมส่งนะ กระถางที่ สี่ ส่วนกระถางนี้นะคะ พระอาจารย์ฝากถามว่ามีต้นไหนเหลือบ้างที่เป็นก้านนะทุกคน ก็จะเหลือก้านนี้นะคะ ก้านนี้มี มีรากแล้วนะ ใครสนใจนะคะ เป็นแบบก้านนะคะ ต้นที่หนึ่งแบบก้านต้นที่หนึ่งนะ ไม่ใช่แบบกอ แบบก้านนะคะ ต้นนี้นะคะ เราขายรวมส่งให้ ในราคา สามร้อยยี่สิบ บาทรวมส่ง ต้นนี้ สามร้อย ยี่สิบบาทรวมส่ง ถ้ารับสองต้นนะคะ เราขายให้ ห้าเก้าเก้า รวมส่งค่ะ ห้าเก้าเก้า รวมส่ง สองต้นนี้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้แม่เขาด่างสวยมากๆเลยทุกคน ต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่ เอ่อ สูงกว่าต้นนี้นะ เดี๋ยวเทียบความสูง ต้นนี้นะคะ จะส่งให้กับคุณแม่บุษบงที่อยู่จังหวัดชลบุรีนะคะ อันนี้มีหัวแล้วนะ เนี่ยมีหัวแล้ว อันนี้มีรากแล้ว ดินแบบนี้เหมาะที่จะ เอามาปลูกกวักมรกตนะคะทุกคน เนี่ยดินแบบเนี้ย เน่ายากแบบนี้ ถ้าเป็นแบบอื่นก็เน่าง่าย ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ดินแบบนี้เหมาะมากๆเลย ส่วนกระถางนี้นะคะ จะไปที่เชียงใหม่ ใช่ไหม ไปที่เชียงใหม่ อำเภอจอมทองนะคะ กระถางนี้นะ และกระถาง เฮ้ย ใช่หรือเปล่า อ๋อ กิ๊กกี้จำผิดค่ะ กระถางนี้จะไปที่อำเภอจอมทอง คุณแม่จันทรา รับกระถางนี้นะคะ กระถางสีขาว ส่วนกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้ เมื่อคืนถอนออกมาค่ะทุกคน แล้วก็ลืมวางไว้ ไม่ใช่ลืมสิ ไม่ได้ ไม่ได้เอาไปปลูกอะทุกคน อันนี้มีรากแล้วนะเนี่ย นี่แหละ ถ้าเราวางไว้ทั้งวันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้ก้านที่หนึ่ง อันนี้ก้านที่สอง อันนี้ก้านที่สาม นี่แหละ ประมาณนี้ มีพระอาจารย์กับน้องโชติกานะคะ สนใจ พระอาจารย์อยู่อุดรน้องโชติกาอยู่กาญจนบุรี ส่วนต้นนี้ หลุดออกมาจากกระถาง กำลังมีต้นลูกสองต้นทุกคน ใครสนใจต้นนี้นะ เราขายในราคาสามเก้าเก้าแล้วกันค่ะ เพราะว่าเราเห็นต้นลูกละ แรกเราไม่เห็นรากนะทุกคน เราเข้าใจว่าเขายังไม่มีต้นลูก เราก็เลยเมื่อคืนเราขายเท่าไหร่นะ สามร้อยยี่สิบใช่ไหมคะ อันนี้เราอัพราคาเป็นสามเก้าเก้านะคะ ใครสนใจต้นนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปใส่กระถางใหญ่ๆ เขาก็จะได้มีต้นลูก ส่วนกลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่เราชำลงไปใน กระถางนะ น่าจะติดรากแล้ว อันนี้คือชำน้ำ ทุกคนมาดูว่า ชำน้ำของเราเน่าหรือเปล่า อันนี้คือเก็บมะม่วงมา โอ้โห เป็นยังไงบ้าง เน่าหรือเปล่า โอ้มีรากแล้วทุกคน ดูก้านไหนเน่าไหม ก้านนี้ไม่เน่าแต่ว่าเริ่มจะเหี่ยวๆ เพราะว่า เรา เรายัดเข้าไปไม่ถึงน้ำ อันนี้มีรากแล้วกำลังมี ต้นลูกด้วย อืม อันนี้เป็นกวักมรกตจักรพรรดินะคะ อันนี้เป็นกวักมรกตด่าง ไปดูต้นนี้มีรากเลย ด่างสวย อืมมีรากแล้วทุกคน ใครสนใจก้านนี้นะคะ เราขาย สามร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะ ต้นนี้ อันนี้เป็นก้านอ่อนที่เรามาชำนะคะทุกคน ยังไม่มีราก อันนี้เป็นก้านอ่อน ก้านอ่อนที่เอามาชำ เดี๋ยวยัดลงไป ส่วนกระถางนี้นะ ถ้าเพื่อนสนใจเราขายให้ในราคา สองเก้าเก้า รวมส่งนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ การดูแลกวักมรกตนะคะ ถ้าเพื่อนสนใจก็ทักมานะคะ เรามีประกายดาวด้วยนะ แล้วเราก็ มีการปลูก หอม อันนี้พริก อันนี้หอมเลยนะทุกคน พริกที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็น อ่า พริกที่เกิดจากน้ำส้มตำที่เรากินนะทุกคน เราก็เลยเอามาเทลงในกระถางนี้ เพื่อที่จะไม่ให้ ถ้าเราเอาไปเทใส่ถุงแล้วก็ทิ้งถังขยะเขาจะเน่าใช่ไหมคะทุกคน ไม่เกิดประโยชน์ เราก็เลยเอามาเทใส่ กระถางกวักมรกต ปรากฏว่าตอนนี้ทั้งพริก ทั้งบอนสี ทั้งหอมเลย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรค่ะทุกคน เห็นไหมปลูก อันนี้ปลูกไว้กินนะคะ ถ้าปลูกขายเนี่ย โลละ สองร้อยเนี่ย โอ้โห ก็เยอะเหมือนกันนะ หมายถึงว่าปริมาณ กว่าจะได้หนึ่งกิโลเนี่ยก็ หลายเข่งเหมือนกันนะ อันนี้เราก็เลยปลูกไว้กินนะทุกคน สังเกตว่าเราจะไม่ใช้ออสโมโคสนะคะ เพราะว่า ต้นไม้ที่บ้านส่วนใหญ่ถ้าเราปลูกใส่เข่งแบบนี้เราก็จะปลูกผักด้วย เอาไว้กินด้วยนะคะทุกคน ฉะนั้นเราก็เลยหลีกเลี่ยงการใช้ออสโมโคสนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ส่วนหญ้าที่ทุกคนเห็นเนี่ยเราก็เก็บไปให้นกให้เต่า ส่วนผักเราเก็บไว้กินเอง ส่วนกวักมรกตเราก็เก็บตัดขายตัดขายแบบนี้นะคะทุกคน โอ้บอนสีสวยจังเลยเนาะ นี่เขาอยู่ด้วยกันได้ด้วยเนี่ยเขาไม่แย่งอาหารกันนะ หรือว่าเขาแย่งเราก็ไม่รู้นะ แต่เขาก็งามทุกต้นนะทุกคนดู โอ้โห บอนสีเนี่ยชอบอยู่นะ แต่ปลูกไม่เก่งเฉยๆอุ้ย ได้ตั้งหลายต้น ว้าว เห็นไหมทุกคน ใครว่าเราปลูกต้นไม้ ไม่ได้กินค่ะเราก็ปลูกทั้งขายทั้งกินด้วยนะทุกคน แต่ต้นนี้มีราคา อย่างก้านนี้เราก็ขายหลักร้อย ส่วนหอมนี่ก็ ปลูกไว้กินค่ะทุกคน เอาไว้กินกับส้มตำ อร่อยมากขอบอก ส่วนพริกเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นพริกจากน้ำส้มตำเราก็จะเอาไปแยกขยาย งามเหมือนกันนะเนี่ย เดินมาบริเวณนี้นึกได้ว่า เรามี กวักมรกตอีกสามกระถาง สามกระถางนี้นะถ้าถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ กระถางนี้เราขายในราคา หนึ่งพันสามร้อย เก้าสิบเก้า บาท กระถางนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนกระถางนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ กระถางนี้ด่างจัดนะทุกคน ด่างจัดมาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนต้นนี้เป็นทองอำพันนะคะ ที่เรา กำลังดูแลเพื่อที่จะทำเป็นฟอร์มกอสวยๆ ส่วนต้นนี้เป็นกวักมรกตดำนะ ดำ ถ้าเพื่อนสนใจเราก็ขายให้ในราคา สองเก้าเก้า รวมส่ง ส่วนกวักแคะแม่พันธุ์นะคะทุกคน แม่พันธุ์ต้นนี้ขายในราคา สี่เก้าเก้า รวมส่ง อันนี้ก็สี่เก้าเก้ารวมส่งเป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ ส่วนต้นนี้เป็น บุษราคัมที่เรา ฝึกเลี้ยงค่ะทุกคน ก็เป็นสองต้นแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย ประสบการณ์ในการเลี้ยง บุษราคัมก็ ยังไม่ เก่งเลยนะทุกคน เห็นเขามีก็อยากมีบ้าง ขายกวักมรกต เอาเงินมาซื้อบุษราคัมนะ เพื่อจะ ขยายพันธุ์ได้เยอะๆนะคะทุกคน และนี่ก็เป็นต้นไม้ที่เราปลูกไว้ บริเวณข้างๆบ้านของเรานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ